สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับพระฟ้าพระบ้านเหมามาราคาถูกๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ EP ที่ 315 แล้วนะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ที่เปิดเข้ามารับชมช่องของแม่ค้านะคะสำหรับท่านใดที่ เปิดเข้ามารับชมแล้วถูกใจยังไงแม่ค้าก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้กับช่องของแม่ค้าด้วยนะคะ ท่านใดที่ คิดว่าโอ้ยพระช่องของแม่ค้าสวยๆอยากจะติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งทิ้งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปช่อง สวยๆของช่องของเรานะคะค่ะวันนี้เราก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ช่องของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางแม่ค้าไม่บวกเพิ่มนะคะ ส่วนท่านใดที่สะดวกโอนก็มีส่วนลดให้นิดหน่อยเหมือนเดิม เวลาแจ้งปิดพระนะคะ รบกวนแจ้งปิดเป็นหมายเลขค่ะ สอบถามเป็นหมายเลขนะคะ ID Line แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ พระฟ้า 123 นะคะ ID Line ของเรา ส่วนหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 0843622490 2 ช่องทางนี้เท่านั้นนะคะ สามารถติดต่อปิดพระช่องของแม่ค้าได้ พี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะพิมพ์แอดไลน์นะคะ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยแม่ค้าปักลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะ สามารถแอดไลน์หาแม่ค้าโดยตรงง่ายๆ แบบไม่ต้องพิมพ์ให้ยุ่งยากกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีพระที่น่าสนใจอ่ะวันนี้ น่าสนใจจริงๆดูให้จบคลิปนะคะแม่ค้ามีพระสวยๆเก่าๆที่แบบว่า พี่ๆเห็นแล้วจะถูกใจแน่นอนนะคะ ชมกันเลยนะคะ วันนี้หมายเลข1ถึงหมายเลข32วันนี้เรามีทั้งหมด32รายการนะคะ สมเด็จก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าแม่ค้าก็แบบว่า ช่วงนี้จะออกแนวสมเด็จสมเด็จนิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่ๆถามมาเยอะนะคะแม่ค้าก็พยายามที่จะแบบว่าเสาะหาให้นะคะที่ว่าโดนใจพี่ๆแล้วกันเนาะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะคะ ถูกใจพระถูกใจราคาแล้วก็ค่อยปิดกันนะคะสำหรับปลายทางแม่ค้าขอคนพร้อมรับนะคะ สะดวกโอนก็ขอคนพร้อมโอนจ้า เริ่มกันที่หมายเลข1เลย พระสมเด็จหมายเลข1ดูเนื้อดูอะไรกันให้ดีนะคะ เอาที่แบบพี่ๆชอบนะคะ เอาให้ชอบเอาให้ถูกใจ ชอบปิดไม่ชอบผ่านนะคะ เริ่มที่หมายเลข1ค่ะ พระสมเด็จหมายเลข1นะจ๊ะแม่ค้าให้ดูเนื้อเฉยๆนะ พี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกในการแอดไลน์เลย พิจารณาให้ดีเลยนะคะ ว่าถูกใจหรือเปล่านะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ ขอบด้านข้างอ่ะ เวลาแจ้งปิดพระนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขค่ะ จะแคปภาพหน้าจอนะคะ รบกวนแคปตอนที่แม่ค้าแปะหมายเลขแบบนี้นะจ๊ะ จะได้รวดเร็วนะคะในการ หานะคะ หมายเลข1ค่ะ เปิดในราคา300บาทค่ะ วันนี้พระสมเด็จนะคะ หมายเลข1ถึงหมายเลข20ราคา300บาทจ้า หมายเลข2ค่ะ หมายเลข2นะคะ พระสมเด็จหมายเลข2นะจ๊ะ300 บาทนะคะ วันนี้พระสมเด็จนะคะ เปิดในราคา300 บาทค่ะ หมายเลข3ค่ะ สำหรับพี่ๆที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะแม่ค้าบอกว่าก็ขอแจ้งนิดนึงนะคะว่า ให้ รับชมแบบ ประมาณ EP ที่305 ขึ้นมาได้เลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นแล้วก็จะพาก็จะไม่เหลือแล้วนะจ๊ะพี่ๆหมายเลข3นะคะ300 บาทค่ะ หมายเลข4ค่ะ ด้านหลังนะ หมายเลข4นะคะ300 บาทค่ะ หมายเลข5ค่ะ หมายเลข5นะคะ300 บาทค่ะ ต่อมาหมายเลข6นะคะพระสมเด็จหมายเลข6ค่ะพี่ๆ นะคะก็จะส่องให้แค่ดูเนื้อนะคะว่าเนื้อเป็นยังไงแบบไหนนะจ๊ะ อาจจะไม่ได้ส่องละเอียดมากนะคะพี่ๆเพราะฉะนั้นสามารถขอภาพเพิ่มเติมนะคะที่พระฟ้า123นะคะแอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่ๆท่านใดที่แบบไม่ปิดพระก็ไม่เป็นไรค่ะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าขอภาพเพื่อช่วยในการตัดสินใจได้เลยค่ะหมายเลข6ค่ะ300 บาทค่ะ ต่อมาหมายเลข7ค่ะ ด้านหลังนะคะ ฟังแบบคล้ายๆก้างปลาแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆ หมายเลข7ค่ะ300บาทค่ะ หมายเลข8ค่ะ ด้านหลังนะคะ ขอบด้านข้างค่ะ ประมาณนี้นะคะหมายเลข8ค่ะ300บาทค่ะ หมายเลข9ค่ะ ขอบข้างนะคะหมายเลข9ค่ะ ถ้าส่องเร็วไปยังไงนะคะพี่ๆก็สามารถที่จะขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะหรือว่าจะย้อนดูหลายๆครั้งก็ได้นะคะหมายเลข9นะคะ300บาทจ้า ต่อมาหมายเลข10ค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างจ้ะ หมายเลข10ค่ะ300บาทนะคะหมายเลข10ค่ะ ไปต่อเลยนะคะที่หมายเลข11ค่ะ พี่ๆชอบพี่ๆถูกใจยังไงนะคะก็คอมเมนต์คุยกับแม่ค้าทักทายกันได้นะคะ หมายเลข11นะคะองค์นี้หมายเลข11ค่ะใครที่ได้รับพระแล้วเป็นยังไงก็รีวิวให้แม่ค้านิดนึงนะ ด้านหลังนะคะ หมายเลข11จ้าหมายเลข11นะคะ300บาทนะคะ ไปกันต่อที่หมายเลข12ด้านหลังค่ะ สำหรับพระสมเด็จนะคะแม่ค้าไม่มีข้อมูลเลยนะคะแม่ค้าไม่ทราบแบบว่า เนื้อยังไงแบบไหนที่ดูดีหรือว่าอะไรยังไงนะคะพี่ๆต้องดูแล้วก็พิจารณาเองเลยนะคะชอบก็ปิดไม่ชอบก็ผ่านไม่เป็นไรนะคะหมายเลข12ค่ะ300บาทจ้ะ ไปต่อที่หมายเลข13เลยค่ะ แม่ค้าจะบอกตลอดนะเพราะว่าถ้าพี่ๆถามเยอะแม่ค้าก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเนื้อแบบไหนที่พี่ๆชอบนะ เนื้อแบบคือเรียกว่าเนื้อยังไงอะไรแบบไหนอย่างเงี้ยแม่ค้าไม่ทราบจริงๆนะคะ แม่ค้าก็ดูจำๆแบบที่พี่ๆชอบปิดกันอะไรประมาณนี้ล่ะค่ะ หมายเลข13นะคะหมายเลข13ค่ะ300บาทนะจ๊ะ หมายเลข14ค่ะหมายเลข14นะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ ขอบด้านข้างจ้า หมายเลข14นะคะ300บาทจ้า หมายเลข15แม่ค้าอาจจะไปเร็วนิดหนึ่งนะบางทีก็ <laughs> พี่ๆสามารถขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะเอาติดอ่างไปซะหนึ่งเลยนะคะแผ่นสะดุดนะคะด้านข้างนะคะด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะจ๊ะ ตรงนี้คล้ายๆแบบมีติดทองอะไรประมาณนี้เนาะแม่ค้าก็ดูไม่เป็น นี่นะคะด้านข้างแต่เนื้อสวยนะแม่ค้าบอกเลยหมายเลข15ค่ะ300บาทค่ะ ต่อมาหมายเลข16แม่ค้าก็พยายามแบบว่าเสาะหาเอาแบบว่าให้พี่ๆมีตัวเลือกเยอะๆเลยนะคะได้ดูแบบว่า จุกๆกันไปเลย พี่ๆจะได้ไม่ต้องแย่งกันแค่หมายเลขเดียวอะไรอย่างนี้นะ ด้านหลังนะจ๊ะ หมายเลข16ค่ะ300 บาทสำหรับหมายเลข16นะคะไปต่อที่หมายเลข17ค่ะ พระของช่องเรานะคะสวยตรงปกแน่นอนเลยค่ะพี่ๆไม่ต้องห่วงว่าจะได้พระไม่ตรงปกนะคะแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่เคยปิดพระช่องของแม่ค้านะคะลองเปิดใจปิดดูนะคะแล้วก็พี่ๆก็ สามารถโอนเงินได้เลยเพราะว่ามีส่วนลดให้สำหรับพี่ๆที่สะดวกโอนนะคะพี่ๆเราเปิดในราคาแบบเบาๆอยู่แล้วนะคะยังมีส่วนลดให้อีก เบาแค่ไหนนะคะลองถามใจองค์นี้สวยมากค่ะพี่ๆพระช่องเราตรงปกแน่นอนนะคะโอนเงินได้รับพระชัวร์นะคะไม่มีแบบว่าไม่ส่งนะคะ ด้านข้างค่ะได้รับช้าบ้างอะไรบ้างพี่ๆก็ต้องแบบว่ารอนิดนึงบางทีก็อาจจะติดขัดนิดหน่อยนะคะในการขนส่งหมายเลข17นะคะ300 บาทจ้ะ ไปกันต่อที่หมายเลข18กันเลย หมายเลข18นะ ด้านหลังนะจ๊ะ หมายเลข18ค่ะ300 บาทนะจ๊ะถูกใจปิดไม่ถูกใจผ่านถูกใจองค์ไหนอยากสอบถามรายละเอียดก็ add ไลน์หาแม่ค้าหรือโทรมาก็ได้นะโทรมาได้จ้ะพี่ๆถ้าแม่ค้ารับช้าบ้างอะไรบ้างในช่วงกลางวันเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะเนื่องจากแม่ค้าก็ติดงานเนาะแล้วก็เดี๋ยวแม่ค้าจะโทรกลับเองไม่ต้องห่วงนะคะพี่ๆ ด้านหลังค่ะ หมายเลข19นะคะองค์นี้19ค่ะ300 บาทค่ะ ไปต่อที่หมายเลข20ค่ะ มีปั๊มตาด้านหลังด้วยนะเก่ามาก ด้านหลังจ้ะ ด้านหลังมีปั๊มตาเก่าแบบนี้นะ ด้านข้างนะจ๊ะ หมายเลข20ค่ะพระสมเด็จหมายเลข20ค่ะ300 บาทค่ะผ่านไปแล้วนะคะกับพระสมเด็จหมายเลข1ถึงหมายเลข20นะคะเปิดในราคา300 บาทสะดวกโอนมีส่วนลดสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะพี่ๆที่ 0843622490 2ช่องทางปิดพระนะคะอย่าลืมค่ะปิดเป็นหมายเลขนะคะสอบถามเป็นหมายเลขค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะที่หมายเลข21นะคะ21ขุนแผนนะคะ สวยมากไหมคะบอกเลย และราคาโดนแน่ๆ <laughs> เปิดในราคาได้โดนใจไหมคะบอกเลยนะคะหมายเลข21นะคะเป็นขุนแผน นี่ค่ะ เนื้อผงพรายกุมารนะคะหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะอันนี้เป็นเก่ามากๆนะคะเก่ามากๆเป็นยุคต้นๆของหลวงปู่ทิมเลยเป็นขุนแผนทรงพลนะคะด้านหลังมีตะกรุด3ดอกแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเห็นไหมฝังตะกรุด3ดอกแบบนี้สวยมากนะคะดูเนื้อได้เลย เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ ดูรายละเอียดเนื้อนะคะว่าเนื้อสวยแค่ไหนเก่ามากๆนะคะนี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ๆนี่นะคะหลวงปู่ทิมนะจ๊ะ ฝังตะกรุด3ดอกแบบนี้นะคะพี่ๆด้านหลังวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะเก่ามาก ขอบข้างนะคะ หายากนะจ๊ะพี่ๆหมายเลข21นะคะแม่ค้าเปิดในราคา350 บาทเท่านั้นจ้า ไปต่อที่22ค่ะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่ๆสวยมากมีตะกรุดคู่ตรงนี้ นี่นะคะฝังตะกรุดคู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ ส่องให้ดูชัดๆไปเลย ด้านหลังนะจ๊ะ22จ้าหมายเลข22นะคะปิดตาเนื้อสีดำนะคะหลวงปู่โต๊ะนะคะ ตะกรุดเงินคู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ350 บาทค่ะ ไปต่อเลยที่23ค่ะ เมื่อกี้22นะ แม่ค้านี่ยังไงถ้าวันไหนพูดไม่ผิดนี่นะ ไม่ใช่พระฟ้านะ23นะคะเป็นพระรูปเหมือนนะคะเนื้อผงน้ำมันจ้า หลวงปู่เท่านะคะ วัดม่วงบางแคค่ะพี่ๆเนื้อสวยมากเก่าด้วย พ.ศ.ประมาณ 2,500 นะคะพี่ๆ 2,500 หมายเลข 23 300 บาทจ้ะ ไปต่อที่หมายเลข 24 นะคะ พระผงนะคะ หลวงปู่หมุนค่ะ ด้านหลัง เลี่ยมปฏิกน้ำนะคะ เลี่ยมเก่านิดนึง หลวงปู่หมุนนะจ๊ะ ด้านหลังค่ะ วัดบ้านจานค่ะ อำเภอกันทรารมนะคะ จังหวัด ศรีสะเกษนั่นเองนะจ๊ะ พี่ๆ จังหวัดศรีสะเกษจ้า ดวง เศรษฐีจงได้จงมีนะคะ ด้านหลังเขียนนะจ๊ะ ชัดเจนบ้างไม่ชัดเจนบ้างขออภัยนะคะ ก็อย่าลืมขอภาพเพิ่มเติมนะคะ แม่ค้าอยากให้แอดไลน์มาเยอะๆนะจ๊ะ หมายเลข 24 ค่ะ หมายเลข 24 350 บาทสำหรับพระผงหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ ไปต่อที่หมายเลข 25 พระปิดตาเนื้อผงนะคะ พี่ๆสวยมาก นี่นะคะ พระปิดตานะจ๊ะ พระปิดตาจ้ะ เนื้อผงนะคะ พี่ๆหมายเลข 25 นะคะ 300 บาทค่ะ ไปต่อที่หลวงปู่ทวดกันเลยค่ะ เนื้อผงว่านองค์นี้สวยมาก แกะห่อมาเลยนะคะ แม่ค้าบอกเลยองค์นี้สวยมากนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ส่องดูเนื้อกันนะ ให้ดูรอบๆกันก่อนนะคะ ว่าเนื้อสวยแค่ไหนนะคะ อันนี้เป็นของเก่าเก็บจริงๆนะคะ นี่ค่ะ เจ้าของเดิมท่านบอกเก็บไว้นานแล้ว ลองมาดู ว่าเป็นยังไงถูกใจกันบ้างไหมนะคะ นี่นะคะ ใต้ฐานนะคะ ด้านหลังค่ะ เนื้อผงว่านนะคะ พี่ๆเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงว่านนะจ๊ะ เนื้อสวยเลยแหละ หมายเลข 26 นะคะ เปิดที่ 400 บาท หลวงปู่ทวดเนื้อผงว่านค่ะ ไปที่ 27 เลย เป็นพระรอดนะคะ องค์เล็กๆค่ะ เนื้อดินนะจ๊ะ พระรอดเนื้อดินค่ะ บูชาไปนะคะชีวิตรอดแน่นอนนะคะ หลุดพ้นรอดทุกอย่างนะคะเราอยู่ที่ศรัทธานะคะพี่ๆอยู่ที่ศรัทธาค่ะท่านใดที่แบบว่า บูชาไปแล้วก็ ขอให้แบบว่าโชคดีกันทุกๆคนเลยแล้วกันนะคะหมายเลข27นะคะ350บาทสำหรับพระรอดเนื้อดินจ้าไปที่28เลยค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะเก่ามากอันนี้เลี่ยมมาใหม่นะคะพี่ๆเลี่ยมมาใหม่ค่ะเจ้าของเดิมเลี่ยมมาใหม่นะคะแต่ว่าเหรียญเก่าแล้วนะท่านเก็บไว้นานแล้วแล้วก็ไปเลี่ยมมาใหม่นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะปี2460หลวงพ่อโสธรปี2460นะคะก็พยายามจะ ส่องให้ชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ2460นะคะ2460ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจ้ะ ประมาณนี้นะคะพี่ๆหมายเลข28นะคะหมายเลข28เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะปี2460ค่ะ350บาทจ้ะ ไปต่อที่29กันเลยนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ฟั่นค่ะใครถามไว้เอ่ยกดให้ไวกะกดให้ไวนะจ๊ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ฟั่นนะคะ เนี่ย ใครที่ถามเอาไว้นะคะกดให้ทันนะคะอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะคะกดให้ทันนะจ๊ะ <laughs> ปิดก่อนได้ก่อนเนาะบางทีแม่ค้าก็ไม่รู้จะทำยังไง วัดป่าถ้ำขามนะคะสกลนครนะจ๊ะ2507ค่ะปี2507นะคะรุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะคะ นี่เลยขอบเหรียญนะจ๊ะก็ประมาณนี้ หมายเลข29ค่ะ350บาทสำหรับเหรียญหลวงปู่ฟั่นนะคะปี2507นะคะพี่ๆไปต่อที่เหรียญเจ้าสัวหมายเลข30ค่ะเก่ามาก ดูให้ดีนะคะดูให้ดีค่ะ ดูให้ดีดูให้ชอบดูให้ถูกใจ ด้านหลังนะคะ มียันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หมายเลข30นะคะ350 บาทสำหรับเหรียญเจ้าสัวหมายเลข30ค่ะพี่ๆจะเก็บภาพหน้าจอเก็บแบบนี้นะจ๊ะ จะได้ไม่งงกันอ่ะหมายเลข31ค่ะเป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดนะจ๊ะ ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะจ๊ะ เงามากเลยนะคะเงาสะท้อนจนมองแทบไม่ออกเลยนะคะ หมายเลข31จ้า300 บาทสำหรับพระปิดตาเนื้อเมฆพัดจ้ะพี่ๆมาดูหมายเลข32หมายเลข32ดูให้ดีกันนะคะ ดูให้ดีนะคะ เจ้าของเดิมนะท่านบอกว่าดูดี ท่านแบบว่าวางยาไว้ดูแท้เลยนะคะอันนี้แม่ค้าไม่ได้รับประกันว่าแท้หรือว่าอะไรพี่ๆดูแล้วก็พิจารณาเองเลยนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะส่องให้ดู เจ้าของเดิมท่านคุยไว้เยอะเลยท่านคุยไว้เยอะมากนะคะ แต่ก็สวยนะคะแม่ค้าบอกเลยว่าสวยตรงปกแล้วก็สวยเกินปกนะคะพี่ๆดูแล้วพิจารณาให้ดีนะคะ ค่ะจะส่องให้ดูนะจ๊ะ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดเล็กนะคะพี่ๆมี เตารีดเล็กตัวทอนะจ๊ะ อันนี้ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ซ้ายฝา นี่นะคะ ด้านหน้ามีทอจุดนะคะเห็นไหมทอจุดนะคะ นะคะบอกเลยว่าสวยเกินปก ใต้ฐาน นี่ขอบข้างนะคะพี่ๆดูรอยตับใบนะคะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดที่เวลาแม่ค้าส่อง แต่พี่ๆก็สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้เลยด้านนี้นะคะอีกด้านหนึ่งนะจ๊ะ ชัดไหมเอ่ย ถ้าไม่ชัดก็ต้องขออภัยนิดนึงนะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้สวยมากนะคะองค์นี้ไหมคะบอกเลยว่าสวยมาก ใต้ฐานอีกทีนึงนะ ดูแล้วก็พิจารณาให้ดีค่ะชอบปิดไม่ชอบหักนะคะหมายเลข32นะคะองค์นี้ก็อาจจะเปิดในราคาสูงนิดนึงนะคะพี่ๆเนื่องจากว่าแม่ค้าก็มาในราคาสูงแล้วนะคะเพราะว่าองค์นี้เขาเนื้อสวยจริงๆนะคะ 1,250 บาทค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดนะคะเตารีดนะคะหลวงปู่ทวด เตารีดเล็กนะคะด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ หมายเลข32ค่ะมีทอจุดด้านหน้านะคะ 1,250 บาทค่ะพี่ๆ ผ่านไปอีก1 EP นะคะวันนี้ EP ที่315นะคะพี่ๆเวลาปิดพระนะคะปิดเป็นหมายเลขนะคะสอบถามเป็นหมายเลขดู EP ดูหมายเลขให้ถูกต้องด้วยนะคะถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้เลยไม่ปิดไม่เป็นไรพี่ๆสามารถทักทายมาได้นะคะสำหรับช่องของเราก็วันนี้ก็มีมาเสนอเพียงเท่านี้นะถูกใจยังไงนะคะอย่าลืมโทรหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณสำหรับพี่ๆที่อุดหนุนปิดพระช่องแม่ค้าทุกๆวันนะคะขอให้พี่ๆทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ว่าทำอะไรคิดอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยนะคะสำหรับวันนี้แม่ค้าต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ